ไมเคิล ฉันรู้จักเธอตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก พรสวรรค์ อยู่กับเธอ ถ้าเกิดมีหนทางรักษาโรคนี้ เธอจะค้นพบมันเอง
ผมควรจะตายเมื่อหลายปีก่อน แต่ผมก็ยังมีชีวิตอยู่เพื่อหาหนทางรักษา ผมเป็นโรคเลือดที่หาได้ยาก และผมก็เหลือเวลาไม่มาก นี่อาจจะเป็นตัวเลือกสุดท้าย
คุณกำลังค้นคว้าอะไรอยู่
ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ถูกกฎหมาย
ฉันไม่อยากจะเห็นคุณเจ็บปวดไปมากกว่านี้อีกแล้ว
นี่อาจจะเป็นหนทางรักษา
แล้วต้องแลกด้วย ไมเคิล เกิดอะไรขึ้น
ผมฟื้นจากความตาย และเหมือนมีพลังชีวิตมากกว่าเดิม แข็งแกร่งและว่องไวขึ้น ได้ยินคลื่นเสียงสะท้อน และมีความกระหายเลือด ควรทุ่มเทอีกนานแค่ไหน เพื่อเยียวยาสิ่งที่แตกหัก
จนกว่าผลการรักษา มันจะน่ากลัวกว่าโรคนี้
ไมเคิล Mobius นายเริ่มเบื่อกับการเป็นคนดีแล้วสินะ ว่าไงหมอ